ยายายา F เลยนะครับ
Pulang dulu bersama kami.
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาจัด tier list MVM 666 ตัวละครที่มีชื่อว่า Heavy นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสำคัญต่อโหมดนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถจัดการในพวก wave ต้นๆเนี่ยพวกเป็น wave หุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ยได้เร็วน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะทุกคนโอเค ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆหน่อยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เป็นหวัดอยู่แล้วทุกคนก็เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็เพราะว่าแบบ ช่วงนี้ต้องการ subscribe กับไลค์ที่เยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆนะครับ ขอแค่คนละติ๊กไลค์1ไลค์2ไลค์นะครับ โอเคป่ะ เราไปดูอาวุธแรกกันเลยครับ let's go อาวุธอันแรกก็จะเป็น Killing Glove of Boxing นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนวมของ Heavy นะครับ ที่เวลาเนี่ยเราจะสังหารศัตรูได้เนี่ยหรือว่าสังหารหุ่นยนต์ได้เนี่ย มันจะได้critical มานะครับ โอเคสำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็เอาไว้ที่ tier B ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไอ้นวมอันนี้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจังหวะไหนที่เราจะควรใช้นะทุกคน เพราะว่าแบบ แต่ถ้าเอามาก็ได้ มัน feel ประมาณเนี่ยแบบ ก็ดีกว่าหมัดธรรมดานะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธชิ้นแรก เดี๋ยวเราไปดูอาวุธชิ้น 2 ต่อเลยครับ let's go ต่อไปจะเป็น Glove of Running Emergency นะครับ ไม่ใช่เลยทุกคน โอเค ก็จะเป็นหมัดไฟของเรานั่นเองนะ ก็ส่วนใหญ่นะครับที่อาวุธชิ้นนี้เนี่ย ถ้าแบบมันไม่มี offering ลดเลือดเนี่ย ผมจะให้อยู่ที่ tier S เลย แต่ถ้ามันมีแบบช่วงตอนนี้นะทุกคนคือมันโดน nerf มานะ ไม่รู้โดน nerf มานานแล้ว แต่ว่าผมยังตาตึงติดใจอยู่นะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธหลักของผมเลยนะ อาวุธชิ้นของ Heavy นะ เพราะว่าเวลาที่เราสวมใส่อยู่เนี่ย มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราสวมใส่เนี่ย มันจะทำให้เลือดของเราลดเลยนะครับ ทุกแบบ ลดตลอดเวลาถ้าเราถืออยู่นะ สำหรับอาวุธชิ้นนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier C ก็แล้วกันนะครับ โอ้โหลด tier จาก S มาถึง C เลยนะทุกคนแค่แบบโดน nerf แค่ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โห แบบเปลี่ยนแบบมันเปลี่ยนอาวุธชิ้นนี้แบบโอ้โห สุดๆเลยนะทุกคน โอเค ที่ผมไป tier C เดี๋ยวเพราะว่าแบบเวลาที่เราถือหมัดอยู่เนี่ย แล้วเรามี Uber Charge ของ Medic อยู่นะ จะทำให้ Uber Charge ของ Medic เดี๋ยวหายไปอีกนะ โอ้โห ถือว่าแบบ ร้ายแรงมากๆเลยนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปแล้วครับ อาวุธต่อไปจะเป็น Holiday Punch นั่นเองนะ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็เหมือนหมัดธรรมดานะ แต่แค่มี Offering เสริมคือไปต่อยหลังศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูเดี๋ยวหัวเราะออกมานะสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะให้อยู่ที่ tier กูจะโดนด่าไหมวะเนี่ย <laughs> S ก็แล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับคือมันแบบมันก็เหมือนหมัดธรรมดา แต่แค่แบบมันเพิ่ม offering เสริมเข้ามาคือต่อยหลังศัตรูจะทำให้หัวเราะนะ แต่ผมคิดว่า MVM 66ก็ ไม่ควรจะมีจังหวะไหนไปต่อยหลังหุ่นยนต์นะทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะป้าเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปเลยครับ อาวุธต่อไปจะเป็น Fist of Steel นะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ คือเป็นอาวุธที่แบบผมคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดใน MVM 66 แล้วนะ ผมจะให้อยู่ที่ tier S เลยนะครับ ให้อยู่หน้า Holiday Punch เลย เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเวลาที่เราสวมใส่อยู่เนี่ยจะลด damage ของไม่ว่าจะเป็นระเบิดหรือว่ากระสุนนะครับทุกคนเวลาเราวิ่งหนีเนี่ยเราก็ถือหมัดนี้วิ่งหนีได้นะ มันจะลด damage ไปอีกนะทุกคนก็เหมือนหมัดธรรมดา แต่แค่มี offering เสริมคือแบบมันกันกระสุนได้อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ได้กันแบบ แรงอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่ากันนะทุกคน ถ้าแบบ จะเอาไปกันกระสุนแบบให้เพื่อนเลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะทุกคนโอเค ก็เอาไว้กันกระสุนเวลาที่เราวิ่งหนีนะ ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราดูอาวุธต่อไปเลยครับ อาวุธต่อไปจะเป็น Eviction Notice นะครับ หรือว่าอาวุธชิ้นนี้ก็คือสนับของ Heavy นั่นเองนะ ก็สำหรับสนับมืออันนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับนวมไฟเลยนะทุกคน คือเวลาที่เราถืออยู่เนี่ย จะทำให้เราแบบเลือดลดตลอดเวลานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมี damage ที่น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับอาวุธประชิดของ Heavy นะ แต่มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกนะ สำหรับอาวุธชิ้นนี้เหรอ ผมจะให้อยู่ที่ tier D ก็แล้วกันนะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ต่อให้มันแบบมันจะต่อยเร็วแค่ไหนเนี่ย แต่ damage มันน้อยมากๆเลยนะ คือแบบถ้าหุ่นยนต์เนี่ยหันมาสวนที่เราตุ้มสองตุ้มนี้เราปลิวได้เลยนะ เพราะว่าเลือดเราก็ลดตลอดเวลานะ จริงๆอาวุธชิ้นเนี้ยเนี่ยควรจะไม่มีแบบการ nerf แบบลดเลือดนะ เออ เอาจริงๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปนะครับ อาวุธต่อไปก็จะเป็น Warrior Spirit นะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธประชิดของ Heavy ที่มี damage แรงมากที่สุดแล้วนะ แต่ถ้าเราสวมใส่อยู่เนี่ยจะทำให้เราโดน damage เพิ่มขึ้นนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ผมจะให้อยู่ที่ tier B ก็แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเวลาที่เราถืออยู่เนี่ยต่อให้มันจะ damage แรงก็จริงนะแรงที่สุดก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ต่อยหุ่นยนต์แบบหมัดเดียวตายนะ เออ แล้วก็แบบโดนกระสุนแบบโดนห่าฝนกระสุนอะไรมาเนี่ย แล้วทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะMVM 66เนี่ย คือแบบถ้าเราแบบ กระสุนแบบอะไรมันปลิวเต็มฟ้านะ อาจจะมาโดนเราก็ได้นะแบบโอ้โหแบบเป็นห่ากระสุนนะทุกคนเออ ก็อาจจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีกนะ โอเค ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ก็แล้วกันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูอาวุธ ประชิดสุดท้ายกันเลยครับ let's go อาวุธสุดท้ายก็จะเป็นหมัดของ Heavy นะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงเลยครับ ให้อยู่ที่ tier S เลยนะครับ เพราะว่าหมัดธรรมดาของ Heavy เนี่ยก็ถือว่าสมดุลนะทุกคนไม่มีแบบข้อเสียแล้วก็ข้อดีนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธรองของ Heavy เลยครับ let's go อาวุธรองอันแรกก็จะเป็น Second Banana นะครับ ก็กล้วยของ Heavy นั่นเองนะ ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงสำหรับอาวุธชิ้นนี้เลยนะครับ อยู่ที่ tier S เลยนะครับ เพราะว่าไอ้กล้วยอันนี้นะครับก็คล้ายๆกับแซนด์วิชเลยนะ แต่มันจะเพิ่มเลือดแบบ ประมาณ 200 นะแต่แซนด์วิชจะเพิ่ม 300 ประมาณนี้นะ ก็แบบเวลาแบบเราไม่มีกล่องยาหรือว่า dispenser ข้างๆเนี่ยเราก็สามารถแอบไปกินกล้วยได้นะ แล้วก็ recharge เนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับกล้วยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธรองต่อไปเลยครับ let's go อันต่อไปก็จะเป็น Buffalo Steak Sandwich นะครับ ก็สลับสเต็กอันนี้นะครับ ผมจะให้ที่ tier F เลยนะครับยา
ยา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 
ยานะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับ หรือว่าสเต็กอันนี้นะ คือถ้าเรากินไปเนี่ยจะทำให้อาวุธประชิดของเราเนี่ยจะเป็น mini critical นะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ในโหมด MM66 เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยมันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ถือเรายังไม่นับตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอีกนะ ก็ไม่มีใคร ผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครเอากินสเต็กนี้แล้วเอาหมัดไปต่อยกับหุ่นยนต์ที่แบบมีกระสุนแบบเป็นร้อยเป็นล้านนะทุกคน ก็เอาไว้อยู่ใน tier F ก็แล้วกันนะครับ อาวุธรองอันต่อไปจะเป็นแซนด์วิชนะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงเลยนะครับ อยู่ที่ tier S เลยนะครับ อยู่หน้า banana เลยนะครับ เพราะว่าแซนด์วิชเนี่ย เวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เลือดของเราแม้จะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเต็ม 300 ทันทีนะครับ ทุกคน ก็แบบมันเป็นอาวุธที่แบบดีมากๆเลย ต่อให้แบบมันจะ recharge นานกว่า banana ใช่ไหม แต่แบบมันก็ไม่เราก็น่าจะตายก่อนแบบแล้วก็ recharge กลับมาใหม่ที่ฐานนะ <laughs> ก็ควรจะอยู่ที่ tier S นะครับ โอเค ป้าเดี๋ยวเราไปดูอาวุธเราต่อไปเลยครับ let's go อันต่อไปจะเป็น Dalokohs Bar นะครับ หรือว่าช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ ลิ้นพันช็อกโกแลตอันนี้นะครับ ก็ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ก็แล้วกันนะ เพราะว่าช็อกโกแลตอันนี้นะครับ คือถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เลือดเพิ่มมา 50 นะ ก็คือแบบต่อให้เลือดเรา 300 ใช่ไหม แล้วเราไปกินช็อกโกแลตนี้เพิ่มเข้าไปอีกก็จะเป็น 350 นะ ก็จะให้ไว้อยู่ใน tier A ก็แล้วกันนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกซองของ Heavy กันเลยครับ let's go shotgun อันนี้นะครับ ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ก็แล้วกันนะครับ เอามาก็ได้นะ เพราะว่าแบบ shotgun ที่สมดุลมากๆเลยนะครับ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปเลยครับ ลูกซองอันต่อไปจะเป็น Family Business นะครับ หรือว่าเป็นลูกซองประจำตัวของ Heavy นั่นเองนะ ซึ่งที่ผมไปลองมานะ คือแบบ feeling การนี้นี่คือการยิง การยิง ไม่ใช่การลิง <laughs> feeling การยิงเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ ผมจะให้อยู่ที่ tier A ก็แล้วกันนะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยคือแบบไม่รู้อะแต่ความรู้สึกของผมเหมือนมันแบบมันจะยิงง่ายกว่า shotgun ธรรมดานะ แล้วก็กระสุนเยอะกว่าด้วยนะเวลาที่เราแบบอัพมาผมขอบอกทุกคนก่อนว่า ตอนนี้ผมไปลองเล่นมาเนี่ยผมอัพเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะ ผมจะดูที่ feeling การยิงแล้วก็ ประสิทธิภาพของมันนะ shotgun นี้จะเป็น shotgun ที่ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับ Heavy แล้วนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูอาวุธรองอันสุดท้ายเลยครับ let's go อาวุธลูกซองอันสุดท้ายจะเป็น Panic Attack นะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับก็คล้ายๆกับไอ้ Family Business เลยนะแต่แค่มันยิงเร็วกว่านะ แต่อันนี้ feeling ดีกว่า feeling การยิงมันดีกว่า ไม่รู้ทุกคนต้องไปลองจริงๆอันเนี้ยไอ้แบบมันยิงดีกว่าโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธหลักของ Heavy เลยนะครับปะ minigun อันแรกนะครับ ก็จะให้อยู่ที่ tier S เลยนะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ย เอาจริงทุกคนถ้าไม่มีไอ้4อันข้างล่างเนี่ย ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ minigun อันนี้ก็ถือว่าแบบ perfect มากที่สุดแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปแล้วครับ minigun อันต่อไปจะเป็นฮอนหลงฮีเตอร์นะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ หลังจากที่ผมไปลองมาจริงๆนะ คือแบบ ผมจะให้อยู่ที่ tier F เลยนะครับ อย่า เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ถ้าเรากดคลิกขวาค้างนะครับ จะทำให้มีเปลวไฟรอบๆตัวของละครของเรานะ แต่กระสุนของมันก็จะลดลงไปเพิ่มนะถ้าเราแบบทั้งยิงทั้งเผาไปด้วยเนี่ย โอ้โห กระสุนลดเป็นน้ำเลยนะ คือแบบกระสุนหมดไวมากๆเลย คือผมไปอัพมา500นัดใช่ไหม คือแบบแป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียวก็หมดนะถ้าไม่มีเครื่อง dispenser นี่คือแบบตายนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็ damage ก็พอๆกับ minigun เลยนะ แต่เหมือนจะเพิ่มข้อเสียมาคือแบบกระสุนมันลดไวมากๆเลยนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปเลยครับ minigun ต่อไปก็จะเป็นโทมิสลามนะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงเลยนะ ผมจะให้อยู่ที่ tier S เลยนะครับนำหน้า minigun เลยนะ เพราะว่า2อาวุธชิ้นนี้เนี่ยคือแบบ minigun กับไอ โทมิสลามเนี่ยก็คือแบบ damage แบบเท่ากันเลยผมให้เท่ากันเลย เพราะว่าการยิงของมันเนี่ยแบบ ไม่รู้ว่ะแต่ feeling แบบ damage เหมือนจะแบบพอๆกันเลยนะ แต่ ไอ้โทมิสลามเนี่ยมันเวลาชักกระสุนนะหรือว่าแบบเวลาพร้อมยิงเนี่ยมันเร็วกว่า minigun อีกนะแล้วก็กระสุนตรงกว่าได้เพราะว่ามันมีรูเดียวนะแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันเกมแม่งไม่ทำมาให้สมดุลเลย2ปืนนี้ <laughs> แต่โทมิสลามนี่น่าจะเป็นปืนที่น่าจะ เป็น minigun ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดู minigun ต่อไปแล้ว minigun อันต่อไปก็จะเป็นนาตาชานะครับก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ก็แล้วกันนะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะลด damage ของ minigun ลงไปนะแต่มันจะเพิ่ม offering เสริมมาคือ จะทำให้ศัตรูติดหนืดนะ แต่ผมไปลองมาแล้วเนี่ย ผมก็ไม่คิด ผมก็ไม่รู้ว่ามันหนืดขึ้นหรือเปล่านะเหมือนมันจะเท่าเดิมเลยนะผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู minigun อันสุดท้ายกันเลยครับ minigun อันสุดท้ายจะเป็นบัสบีนะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผมจะให้อยู่ที่ tier A เลยนะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเวลาที่เราเอาอาวุธชิ้นนี้มาเนี่ยแล้วก็ยิงนะครับจะทำให้เรากัน damage ได้นะกัน damage กันกระสุนกันระเบิดอะไรประมาณนี้ประมาณ 20% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือจะเดินช้า มากๆเลยนะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่น่าจะหนักที่สุดแล้วนะ แต่มันมี damage ที่สูงกว่า minigun ปกตินะ โอ้โห แต่ข้อเสียของมันที่มันหนักหนาสาหัสเลยคือมันเดินช้ามากๆเลยที่เวลาที่เราทำการพร้อมยิงเนี่ย หรือว่าเราที่ยิงอยู่แล้วนะ โอ้โห เคลื่อนที่อย่างกับเต่านะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธของ Heavy ในโหมด MVM 66 นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมขอจริงๆนะทุกคน ขออนุญาตเลยนะ ขออนุญาตทุกคนเลยนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์หน่อยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบ อยาก จัด tier list เองก็สามารถแบบมาจามตัด ไม่พูดแม่งละลิ้นแม่งพันว่ะตอนนี้ <laughs> เสียงขึ้นจมูกมากทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เจอคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย